มาขาว
เสียงเป็นไร
สอนสิ่งวิ่ง มาเจอ
มาป่า
สวย จริงเออมาสาวเป็นนางพญา มาขาวเป็นมาสาว สวยสิ้น ดูเป็นม้านา คี
อันตราย
ขาวไม่มี ราคี
เจ้าของรถทะเบียนสองขอไข่คอพาน ห้าหกแปดสี่กรุงเทพนะขยับรถซะด้วยครับห้าหกแปดสี่
อรัญเอ่ยอรัญญา
อยากจะสื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
เธอช่างบาปหนา เสียนัก พยักหน้า แบบมาทัก
ไม่เอาไม่เอาฉันมีฮีรออยู่บ้านแล้ว
อะไรเนี่ย
ฉันเลี้ยงหมาไว้ที่บ้าน บอกแล้วไงไม่เอา
อยากขอ ไปพักในถิ่น พี่อยากจะบอกกับสอนสิงห์ ว่าพี่หญิง เป็นหมา อยากบอกว่าชื่ออรัญญา แล้วพูดแบบมา
อ
ให้ได้ยินที
ไม่ให้กูตีด้วย
ตีตัวเองด้วยนี่
เห็นเท้ามา สัมผัส ลงมนปัด ถ้าพี่ เฝ้ายืนดู ให้รู้ดี อักษร ที่มีบนดิน เขียน ว่าอรยอ อักษรย่อยืนยัน นับไม่ได้ ไหว ไม่ทันดูไม่เป็นอัน เป็นชิ้นอรยอ อรยอ ช่วยกันนึกซิว่ามันมันแปลว่าอะไร
อรยอ อรยอ อรยอ
อะไร
อะไรยน
มึงนี่ มันใช่ที่ไหนล่ะ
ม้าเสียงกง
ไม่ใช่
ตีอย่างกับลูกเลี้ยงเลย
อรยอ แปลว่าอะไรอรยอ
อรยอ ฟาบาท
นึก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 
มันก็ตรงตัวอยู่แล้วนี่
ตรงตัวอยู่แล้วเหรอ
ใช่อรยอเนี่ยใกล้ตัวเรามากๆเลย
อะไรเล่า
อายายหยอ
รอมานานแล้ว มายืนนี่
นี่
เธอเป็นหญิง
มณีพญานาคหมด
มี บาปเธอนั้นถูกสาปเป็นหมา
อรยออะไร เขียนอรยอ อรัญญา อรัญญา พระพินางรัญญา
ยา
เขียนอรยอ อรัญญา ก็แปลภาษา รู้สิ้น
สาม
จริงแล้วฉันเชื่อ รัญญา มายืนน้ำตา ไหลลิน
พระพินางรัญญา
น่าสงสารอะ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่ยะค่ะ เพราะเหตุนี้ใช่ไหมพี่ยะค่ะ ที่
เฮ้ย
อะไรวะ
หมานั่ง
ตีมันไม่ถึง
ที่พระพินางกลัวว่าเสด็จพี่จะไปมีรักใหม่ เพราะว่า จะทำให้พระพินางรัญญาต้องคำสาป กลับกลายร่างเป็นม้าขาวแบบนี้ ถ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้รู้ เสด็จพี่สุภสิทธิ์ ต้องเสียใจไปไม่น้อยกว่ากระหม่อมฉันอย่างแน่นอน และกระหม่อมฉันจะทำยังไงดี กระหม่อมฉันจะช่วยยังไงได้บ้าง มันพอจะมีวิธีลบล้างคำสาปนี้หรือเปล่าพี่ยะคะ
เฮ้ย
เอออะไร
หมาหมุน
มันก็หมุนธรรมดาโอ้โห
เดี๋ยวกูฉี่รถที่นอน
ขนาดม้าหมุน นี่ก็พืชล้มลุกกันที่ แหมรากยังน้อยอยู่เลยนะ
เลี้ยงไว้กินเองจ้ะ
ขอ นี่ห่วงจังเลยขอฉันแตะๆบ้างไม่ได้ไง
มึงหุบปากสิเขาจะคุยกับม้า
นี่กูไม่ไปแทงพ่อมึงปะเนี่ย ตีขนาดนี้นั่งนี่ดีกว่า
เขาจะคุยเป็นเรื่องเป็นราวเขาจะชวนเขาคุย
กระหม่อมฉันสอนสิงห์ จะขอเป็นคนช่วยพระพี่นางรัญญาเองเนี่ยค่ะ หรือ อรัญญา คือมา เขา
โกนเข้าทิพย์เหรอ
ฟังเรื่องราวเป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับถ้ำพ่อปู่เคยอยู่กิน ต้องกลับถิ่นจากสอนสิง วิ่งเข้า ไพร
รักษาพระวรกายด้วยนะพะยะค่ะ
กระทืบซะแรงเชียว เป็นอะไรอ่ะ
เอ้ ยเรานั่งมองต้องสะดุด สุดจะเดา นายไปที่เขา คิดจะกู
เฮ้ย
เจ้าภาพเลิกเหอะ เลิกเลิก
มันใช่ที่ไหนแล้วมันคนละที่กันเลยอีเวน
ก็พูด
มึงไปทำไมล่ะเขาคิดจะกูด
พูดดีๆก็ได้กูไม่ดื้อหรอก
นี่ และล้มทับลบหมดแล้วเนี่ย
แล้วเลอะหมดแล้วเนี่ยมึงเนี่ย
ขอโทษไม่รู้มึงตีกูอ่ะ
กูต้องมานั่งเขียนใหม่ให้เขาอ่านอีกเนี่ย
อ้าว มึงเขียนมึงรู้เหรอ
รู้ดิเล่นมาสามคืนติดแล้วเนี่ย
ไอ้บ้าสิบสามแล้ว
เขียนแผนแล้วนะ เหมือนเดิมเลยนะ
เป๊ะ
เออจะได้อ่านเป็นพระเอกเนี่ย ให้ไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด แล้วให้นำพานทอง ไปลองเลือดจากทรวงอก
ก็นั่นแหละเขียนตามนั้นก็อ่านตามนั้นแหละฟาบาทเขียนเลยอ่านเลย
ให้นำพานทอง ไป
ดังๆ
ไปลองเลือด จากทรวงอกของตะป๊อกแล้วมาลดล่างม้า
ตะป๊อกนี่พ่อมึงป่ะ แล้วมึงเขียนอย่างนี้ได้ไงทรพี พ่อมึงอะ ตะป๊อกนี่พ่อมึงอะ มึงทำเองได้ยังไง วิ่งกล้าขาแข็งแล้วคิดจะฆ่าพ่อ ไอ้เดรัจฉาน
ให้เอาเลือดตะป๊อกไป
มึงจะไปเลือกเขาได้ยังไง
เออ
เขาไม่มีเลือดแล้วเขาเหลือแต่กระดูกแล้ว เหลือไว้พวกกูลอยอังคารมั้ง
ยังอยู่มึงก็ขยันอำยังแย่พ่อกูจัง
เออ เออเขาอยู่เป็นโอ้ยลุงป๊อกอยู่เป็นสิบเลย
หยอกหยอก สิบปี
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
เป็นอะไร
ลุ้นเมื่อไหร่จะถึงศูนย์
ไม่ตายไม่ตายแมวแล้วก็ย่อย
พ่อกูไม่ตายหรอก
เออไม่ตาย
ให้ไปหาพานทอง นำไปรองเลือดจากทรวงอกของเมียน้อยให้มารดร่างของม้าและจะกลับกลายร่างมาเป็นพระบิดารัญญากลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม พานทอง พานทองเขาสามร้อยยอด ให้พานทองอยู่ที่ไหนนะ
พานทองอยู่ไหนพี่
ชลบุรี
อันนั้นมันอำเภอ
เล่นตลก
เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆเลย
จริงๆอ่ะ มีอีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ดูไบ
ทำไมไกลจังเลยดูไบ
อ้าว
พานทองอะไรอยู่ดูไบ
มึงไม่รู้จักไงพานทองแท้ ใช่ป่ะเขาก็รู้จักกันหมดเนี่ยเขาจะยิ้มได้ไงแว่ๆว่าเขาบินกลับมาแล้วป่ะใช่ป่ะ ติดคุกกี่วันนะติดคุกอ่ะ ไปไหนล่ะ
ผมผมผมไปก่อนนะผมไม่ว่าง
นะ
ตากตากแมวไว้เดี๋ยวก็ย่างมากิน
เออ
เอาไปย่างไว้เดี๋ยวแมวกิน
รู้
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ ไม่รู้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 ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ไปหาพานทองเลย
เอาไงฟาบาท
ไม่รู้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 
เดี๋ยวดิ ไปไปด้วย
ไม่รู้จัก
กลับมาด้วยกัน
ไปหาพานทอง
ก็เดี๋ยวจะไปด้วยกันไปด้วย
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ
คนจะไปด้วยไม่ให้ไป